ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสอันนี้จอด2 ปีนะ จอดมา2 ปีเพิ่งจะเอามาปลุกนะ โอเค มาดูอาการเบื้องต้นมีอะไรบ้าง มาดูนะฮะ ยางก็แตกนะฮะ ฝากระโปรงไม่ได้ใส่มาอันนี้ฝากระโปรงผมนะเดี๋ยวจะมาปิดไว้ก่อน
ปั๊มพาวเวอร์ไม่เห็นตัว
เนี่ย คอมเอกล่องอะเปียกน้ำไม่รู้จะพังหรือเปล่านะ ประมาณนี้เลย แล้วก็อะไรอยู่หลังรถเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวเอา เข้ามายกเครื่องใส่ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ มาดูข้างหลังเปิดถัง มาดูอุปกรณ์ข้างหลังก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะ โอ้ย เขาจะมีปลั๊กเก็นฝาสูบนะ
ไม่รู้จะไม่น่าใช้ได้แล้ว
ปลั๊กเก็นฝาสูบ
เป็นสนิมข้างในหมดแล้ว
ปั๊มน้ำ ล็อกแล้วเนี่ย
สนิมกินข้างในหมดแล้ว
ชุดยางฝาครอบวงครอบวาล์วนะมี
ไอดี
โอเค โอ้คอยจมน้ำนะครับเนี่ย พังก่อน
น่าจะนี่
เปียกน้ำแล้วเนี่ย พังหรือเปล่า
ตัวนึงอยู่
เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีแต่น้ำเต็มเลย โอเคอันนี้ตัวหนึ่งคอย4 ตัว ค่าคัดตามนี้นะฮะ นี่เสียเรียบร้อยเสียหมดแล้ว หม้อนงหม้อน้ำฝากระโปรงแบบนี้นะฮะ ตามนี้
ลูกลอกไม่เห็นนะครับ
พวกชุดลูกลงลูกลอกไม่มีนะ มาดูห้องเครื่องนะฮะดู ฟิวโดนแกะออกไปหมดเลย ไม่เหลือสักอัน ดูนะ กล่องตัวนี้ จำไว้นะเผื่อมีปัญหา อันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัว HD ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะรุ่นหลบวาล์ว วางเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เครื่องยกเข้าไปใส่เสร็จเรียบร้อยนะก็มีชุดพวกฟิวเนี่ยนะ ทั้งหมด
รีเลย์นี่ 2ตัว
แล้วก็รีเลย์นะ ก็มีรีเลย์ ECU ด้วยเสียตัวหนึ่ง กล่องใบนี้ พวกปั๊มใส่หมดแล้วนะปั๊ม power หาใส่ใหม่หมดน็อตหัวมงหัวหมูหัวชงหัวฉีดรางหัวชงหัวฉีดไม่มีมานะใส่ให้ใหม่หมดแล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องดูอ่ะ โอเคเครื่องติดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไล่เก็บรายละเอียดทีอันนี้ปั๊มโครงปั๊มคลัตช์ล่างก็เสียนะไล่เก็บพวกเรื่องระบบปั๊มคลัตช์อีกนะ ไล่ น้ำมัน power มาดูเครื่อง ระบบ คอยระบบไฟพูดง่ายๆเลยมันมาแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวก็นิ่งอันนี้ก็คือปัญหามันอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือหลักๆตอนแรกคอยมันจมน้ำอยู่นะ คอยมันจมน้ำ4 ต้น ไม่รู้ว่ามันจะเสียหรือเปล่านะตอนนี้ไฟมันมาแต่มาหายหายกับกล่องตัวเนี้ย กล่องตัวนี้จะเป็นรุ่น A36B ตัวแรก สติกเกอร์เหลืองๆเนี่ยที่มันติดอยู่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกตัวนี้จะเป็นตัว โปรแกรมตัวปัญหานะจะบอกไว้ก่อน ฮะเริ่มสั่นแกเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวนิ่งดู สั่นๆนิ่งๆอ่ะ เนี่ยเร่งสะดุดสะดุด บางทีก็นิ่งบางทีก็สั่น ขั้นตอนต่อไปมาไล่เก็บงานเบรกเช็คเบรกช่วงลงช่วงล่างนะอันนี้ดูเบรกก่อนเบรกไม่อยู่นะ พอเบรกหลังนะ แต่ ก็แม่ปั๊มตายหมดเลย ไม่ทำงาน ข้างนี้ด้วยนะครับเนี่ย มาดูนะหลังจากทำผ้าเบรกเสร็จแล้วนะอันนี้เบรกอยู่ปกติแล้วมาดูระบบไฟ คอยตอนแรกเราเปลี่ยนสูบหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปอีก2-3 ตัวเท่ากับคอยตอนนี้เราใช้มือ2 4 ตัวนะ เพื่อ เดี๋ยวค่อยไปลอง test กล่องทีว่ากล่องเสียไหมนะ มาสตาร์ทเครื่องดูกันนะ จากตอนแรกสตาร์ทแล้วเครื่องรถจะเร่งไม่ขึ้นนะครับคันนี้ สักพักหนึ่งรถเร่งไม่ขึ้น โอเคอันนี้คอยนะ เปลี่ยนออกมา ทั้งหมด4 ตัว 4 ตัวนะคอย โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดูว่ากล่องเสียหายไหมนะครับ รถก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ หน้าคลัตช์ก็ไม่ทำงาน น้ำยาแอร์ไม่มีนะครับเนี่ย ต้องไล่ดูระบบแอร์ใหม่ ก่อนล็อกฝากระโปรงเสียนะครับเนี่ย ไม่ล็อก ไม่ล็อกนะ ใช้ไม่ได้ หลังจากคลิปที่แล้วนะ ที่ว่าเรื่องแอร์แล้วคุยกับลูกค้าไว้ ลูกค้าก็ยังไม่อนุมัตินะอันนี้ลูกค้าเพิ่งจะตอบกลับมานะก็จอดไว้เป็นปีแล้วนะ จะเป็นปีแล้วลูกค้าติดต่อกลับมาแล้ว เหลือระบบแอร์ ให้ทำระบบแอร์ต่อแล้วก็เนี่ยกระจกหน้าเปลี่ยนใหม่ เอาไปไล่ดูระบบแอร์นะแอร์ไม่เย็น ระบบแอร์ ล้างตู้ เย็นนะ ปิดเครื่องรันไว้ ก็กระจกเปลี่ยนใหม่นะครับเรียบร้อย ภายในแผงประตูฝั่งนี้ก็ไม่มีมานะ ตามนี้ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้ ลูกค้ายกมา จากอู่ เอามาก็เครื่องกองมาอยู่ด้านหลังนะอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องทำเปลี่ยนเครื่องเป็นท่อนบล็อกนะท่อนตรง ทำเครื่องเปลี่ยนเครื่องท่อนบล็อกท่อนตรงแล้วก็พร้อมกับ ชุดสายพาน timing นะทั้งชุดนะสายพานแอร์ไดชาร์จปั๊มน้ำนะ พวกผ้าคลัตช์จานกดลูกปืนกดคลัตช์นะหัวเทียนปั๊ม power ก็ไม่มีมานะแล้วก็จะมีลิ้นปีกผีเสื้อ1ตัวพวกรีเลย์ ECU รีเลย์พัดลมอะไรประมาณนี้นะทั้งเซตแล้วก็ระบบเบรก เปลี่ยนผ้าเบรกหลังแม่ปั๊มเบรกหลังนะ แล้วก็แอร์ไม่เย็น ก็ไล่ล้างอันนี้ก็แค่ล้างตู้แอร์ ล้างระบบตู้แอร์แล้วก็เปลี่ยนพัดลมคอนเดนเซอร์1ตัวนะด้านหน้าตรงหน้ากระจัง เปลี่ยนกระจกหน้า1บานนะกระจกหน้าบานใหม่ กระจกเก่าแตกนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ไม่มีก็เดี๋ยวลูกค้าจะเอามาใส่อีกทีนะอันนี้เอาของที่อู่ใส่ก่อน อันนี้ก็จบสวยๆใช้ระยะเวลาซ่อมก็ประมาณ ซ่อมมันเสร็จนานแล้วนะอันนี้ลูกค้าเพิ่งจะติดต่อกลับมาแล้วก็มาเก็บงานต่อ อันนี้ก็จอดที่นี่ก็อยู่ประมาณเป็นปีนะครับเป็นปีแล้วก็อู่จากอู่เก่าอีกก็เป็นปีเหมือนกัน อันนี้ก็จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ